สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดก็ชั่วโมงก็หาย <laughs> ยิ่งไลฟ์ทุกวัน ยิ่งขยันไลฟ์ยิ่งชั่วโมงหาย เออ ไม่ขึ้นเลยชั่วโมง มันไร้จุดหมายนะ งานอดิเรกแบบนี้ แต่ก็ทำเพราะว่ามันว่างงานนั่นแหละ เออ ไม่ ถ้าได้ก็ดี ไม่ได้ก็แล้วไป ทำใจ ทำใจ ไม่ คือทีแรกเราก็ดีใจใช่ไหม มีคนดูตั้งเป็นพัน เป็นพันคน ยอดวิวเป็นล้านเป็นแสนอะยอดวิวเราเมื่อ 4 เดือนที่แล้วนะ ยอดวิวเป็นล้านเป็นแสนวิวอะยอดคนดูอะเราก็ดีใจว่า เออ เราดีใจไงว่าเราจะสามารถสร้างรายได้จากตรงนี้ได้ไง เราดีใจที่เห็นคนดูเยอะ เราคิดว่าเราจะสร้างรายได้จากตรงนี้ได้ แต่พอคนดูเราเยอะเข้าเยอะเข้า เขาไม่ให้เราผ่าน <laughs> เออ เขาไม่ให้เราผ่าน 4 เดือนแล้วที่เราผ่านกฎมาเนี่ย เขาไม่ให้เราผ่าน ก็เลย เออ ยิ่งทำยิ่งท้อ ยิ่งทำยิ่งไม่มีแรง ไม่มีแรงจูงใจในการทำก็เลย เออ เวลาจิตตกแล้วก็ ทุกคนอาจจะเคยตกงานเนาะเรานี่แหละ อาจจะเคยตกงาน ความรู้สึกหมายถึง ความรู้สึกคนตกงานอะนะเออ มันรู้สึกจิตตกนะ มันจิตตก เออแล้วอีกอย่างหนึ่งอยู่เมืองนอกนะ อากาศมันหนาว มันติดลบอะมันติดลบ25ที่เนี่ย ติดลบ25เออ ติดลบออกไปไหนก็ไม่ได้ มันหดหู่ เออ มันออกไปไหนก็ไม่ได้ ไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน เพราะว่าหน้าหนาวมันจะไม่ค่อยมีแดด เออ มันจะอึมครึมทั้งวันอะมันไม่สดชื่น ไม่ได้เห็นแสงแดด มันไม่สดชื่น เออ มันไม่กระปรี้กระเปร่า มันทำให้เรารู้สึกแบบจิตตก เออ อยู่เมืองนอกจิตตก แล้วงานก็ไม่ได้ทำอีก จิตตกไปกันใหญ่เลย เออ งานไม่ทำก็ยังพอทำใจได้ เพราะว่าเราเพิ่งย้ายมาใช่ไหม แต่ไออุตส่าห์ว่าไม่มีงานทำก็เลยมาทำ YouTube มาทำ Facebook นะทำ Facebook ก็ด้านไม่ผ่านกฎอีกเออคนอื่นก็ผ่านไปกันหมดแล้ว เราเหลือเราคนเดียวยังไม่ผ่านอยู่คนเดียวเนี่ยทั้งที่ยอดวิวเราเป็นล้านเป็นแสนนะเออไม่ผ่าน แต่คนอื่นเขายอดวิวหลักร้อยเขาผ่านแล้ว <laughs> เออ เราก็เลยโอ้เซ็งว่ะ อะไรเงี้ย อะไรก็ไม่ได้ดังใจสักอย่างเลย ไม่มีข่าวดีอะไรเลย มีแต่ข่าวร้าย ท้อแท้กับชีวิต เราเป็นวัยทองด้วยมั้งเราอายุเยอะไง คนอายุเยอะฮอร์โมนมันจะพุ่งพล่านใช่ไหม จะเป็นวัยทอง มันก็จะคิดมากแหละคิดมากคิดมากแล้วก็จิตตก ก็จะจิตตกเป็นพักๆนะ จิตตกเป็นพักๆ พอดีขึ้นก็ มานั่งไลฟ์สดต่อ ทีนี้ไลฟ์สด <laughs> ไลฟ์สดจะเล่าให้ฟัง ไลฟ์สดก็ มันจะมี ต่างชาติเข้ามาเนาะ ต่างชาติเข้ามามันเข้ามาป่วนมันเข้ามาป่วนมันเห็นเราเป็นผู้หญิงไทย มันจะพูดทำนองแบบลามกอนาจารแบบเนี้ยใส่เรา จะพูดทำนองแบบเนี้ยใส่เรา ขอดูหอยขอดูนมอะไรเงี้ย จะพูดทำนองลามกอ่ะ เราก็ ไม่ใช่ว่าเจอคนเดียวนะเจอบ่อยมากเจอเกือบทุกวัน เจอเกือบทุกวันมันเลยทำให้เราแบบโคตรเบื่อเลยว่าแม่ง เจอแต่คนแบบเนี้ย ไม่รู้อะไรของมัน เจอแต่พวกลามกพวกโรคจิตน่ะ เราก็เลยจิตตกไปกันใหญ่เลยทีนี้ ก็สู้นั่นแหละก็สู้ มัน จะเรียกว่าไงดีเนาะ เรามันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังไง ทีแรกเราก็ไม่ได้แบบ อยากย้ายมาอยู่ต่างประเทศหรอกทีแรกเราอยู่ไทยตั้ง ตลอดแหละเราอยู่ไทยมาตลอดแหละ ไม่ได้มาอยู่เมืองนอกแค่มาเที่ยวแป๊บๆแล้วก็กลับ ทีนี้ ย้ายมาอยู่ เมืองนอกเราก็คิดว่าเราจะได้ทำงานอะไรเงี้ย จะได้ทำงานจะได้มีเงินเก็บอะไรเงี้ย ที่ไหนได้ มาอยู่จะครบปีอยู่แล้วเนี่ย9 เดือน ยังไม่มีงานทำเลย เพราะว่าอะไรบ้านที่เราย้ายมาอยู่เนี่ย มันอยู่กลางป่า <laughs> มันอยู่กลางป่ากลางเขา อยู่กลางทุ่งนาไอ้ทุ่งข้าวสาลีนะ มันก็ไม่มีใครจ้างมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆไม่มีใครจ้างงาน ร้านขายของร้านอะไรก็ไม่จ้างพนักงานขายเพราะว่า ขนาดคนฟินแลนด์เองเขาก็ยังตกงานเลยแล้วเราเป็นต่างด้าวเขาจะไปรับเราทำไมในเมื่อเรา พูดได้แต่ภาษาอังกฤษแต่ภาษาฟินแลนด์พูดไม่ได้ เพราะเราเพิ่งย้ายมาใช่ไหมเราไม่ได้เรียน เราเรียนแค่ เดือนครึ่งเองเรียนภาษาฟินแลนด์ เรียนเดือนครึ่งมันพูดไม่ได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ประจำเราใช้แต่ภาษาอังกฤษทุกวัน มันก็เลยเป็นการยากนะที่จะหางานทำ แต่ว่าก็ดีหน่อยที่การอยู่ต่างประเทศ อันนี้ พูดถึงประเทศนี้นะประเทศอื่นไม่รู้ ไม่รู้เพราะไม่เคยไปอยู่เคยอยู่แต่ประเทศนี้ ประเทศนี้เขาจะให้เงินเดือนคนว่างงานเขาจะให้เงินเดือนคนว่างงาน ถ้าไปเรียนหนังสือเขาก็จะให้ประมาณเดือนละ อยู่จังหวัดอะไรมาจากเพชรบูรณ์ มาจากเพชรบูรณ์ เป็นคนเพชรบูรณ์ ก็เขาจะให้เงินเดือนคนว่างงานถ้าไปเรียนหนังสือ เขาจะให้เงินเดือนประมาณเดือนละ30,000กว่าถึง40,000 30,000กว่าๆนี่แหละถ้าไปเรียนหนังสือนะ30,000กว่า เกือบ40,000แต่ถ้า ไม่ได้เรียนหนังสือ ก็จะได้ประมาณ20,000กว่าๆ20,000กว่าๆอันนี้คือเงินเดือนคนว่างงานนะ ถ้าอยู่ไทยเงินเดือนแค่นี้ก็ถือว่าโอเคก็ถืออยู่ได้สบาย แต่ถ้าอยู่เมืองนอก เงินเดือนเดือนละ20,000 บาทเนี่ย30,000 บาทไม่พอยาไส้นะ ไม่พอยาไส้นะ เออ ไม่พอยาไส้ เพราะว่าค่าใช้จ่าย ต่อคนนะมันแพงที่เนี่ยค่าใช้จ่ายมันแพง เฉพาะค่าเช่าห้องก็20,000แล้วอ่ะเออ อันนี้ราคาถูกสุดถูกที่สุดนะคือ500 300 ยูโรนะ เออ เฉพาะค่าเช่าห้องก็นั่นแหละ20,000ก็คือไม่พอยาไส้ได้เงินเดือนคนว่างงาน20,000 30,000ไม่พอยาไส้ไม่รวมค่าน้ำนะ ค่าน้ำก็เดือนละ10,000ค่าบ้านเดือนละ20,000อันนี้เป็นห้องเช่านะ ห้องเช่า20,000แต่ถ้าอยู่บ้านบ้านเช่าบ้านก็จะ600 700ค่าเช่า ก็600 700 ยูโรก็ประมาณ 30,000เออ30,000กว่า เออไม่ใช่สิ ลองคูณดู นั่นแหละค่าบ้านก็จะแพงกว่า ห้องคอนโด อยู่ไทยก็อยู่เพชรบูรณ์นะเพชรบูรณ์ ก็ค่าเงินยูโรตอนนี้เกือบ 38 บาทนะ ประมาณ 37 37 38 บาทนั่นแหละ ก็นั่นแหละ เงินเดือนคนว่างงานก็ไม่พอยาใส่ <laughs> ก็ใช้จ่ายแบบประหยัดนะ ใช้จ่ายแบบประหยัด ถ้าคิดเป็นเงินไทยมันก็เหมือน มันก็พอใช้นะ 20,000 30,000 เนี่ย ต่อเดือนนะ ที่ไทยนะ มันพอใช้ มันสามารถเก็บเงินได้สบาย แต่อย่าลืมนะ บางคนอาจจะถามว่า เอ้า เงินเดือนตั้ง 30,000 ทำไมไม่กลับไปอยู่ไทย เออ จะมาอยู่ทำไม เออ อยู่ไทยสบายถูกกว่าตั้งเยอะอะไรเงี้ย บางคนอาจจะสงสัยใช่ไหม ว่าเงินเดือนตั้ง 2-3 หมื่น ทำไมไม่ไปอยู่ไทย จะอยู่ทำไมในเมื่อมันแพง ก็ใช่ ใช่